สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิชย์โอบพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว ทำไมต้องไว้หุ่น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณกบ
ไงครับผม
ข้างล่างมีเปลือกหอยเยอะเลย
เหรอครับ พี่โอบทำอะไรครับ
โอ้ยอมกำลังกายเหมือนเสื้อสีฟ้า
เหรอ เหมือนลุงสีฟ้าคนนั้นน่ะเหรอ พี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่นี่
ที่หาด
หาดเตยงามครับ
อืม
หรือเปล่า ทำไมต้องไว้หุ่น ที่โครงเหรอ จะสเปคเกาะช้าง ตัวสูงกว่าผม ไหม
หรอ
อาหารแป๊บซี่ไหม ไป อาหาร
It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school.
ครั้งต่อไป เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
And so the teacher turned it out, turned it.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอวาเที่ยว